จืดปล่อยเส้นแล้วก็กินน้าตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงชัยวันนี้หน้าตาสดชื่นแจ่มใสขนาด
เออครับ
หน้าไข่ดำไปหน่อยเนอะ
ครับ
ใส่แป้งแหมสักหน่อยบ่
พอละครับ แต่อิงก็ขาวละ
ขาวหรือยัง
ขาวแล้วเหรอ
ลุงชัยนี่ปกตินี่เป็นคน หงุดหงิดกะ
แม่น
นี่อย่างถึงชอบหงุดหงิด
ก็ผมไปโคตรขี้มิ่ง
นี่อย่างถึงต้องขี้มิ่ง
ก็คนมันถามผมเนี่ย มันอู้กวนประสาทผมเลยขี้มิ่ง
อ๋อ อ๋อถ้าไข่อู้กวนประสาทนี่จะมิ่งเลยกะปกปกติมิ่งเหรอ
แม่น ปกติก็เฉยๆ
อ้าวแล้วตะกี้ยังว่ามิ่งอะครับ
ก็มิ่งอ่ะก็คนที่อู้เนี่ยบาเดียวเนี่ย มันยาผมมิ่ง
อ้าวไปแยกด้วยเหตุผลอย่างครับ
ก็เพราะมันถามกวนตีนแน่กะผมเลยมิ่ง
อ้าว เปิ้ลยังไม่ได้ถามอย่างสักกรรมด้วยนะครับแล้วลุงชัยไปมิ่งบะมีเหตุผลเลย
โอ้นิสัยผมมันอย่างเงี้ย
อันนี้ถามแท้ๆนะครับจากใจ เอฟ ซี ปกตินี่ประจำเดือนลุงชัยนี่มาปกติครับเดือนหนึ่งมากี่เตื้อ
ถ้าผมเป็นผู้หญิงอะ ผมถึงมีประจำเดือนเนี่ย
ก็เห็นอารมณ์มันคล้ายๆกันนะครับ
มันหมายใจมาคนได้ยัง
ปะเกลก็ประจำเดือนกันครับ
ไปเกี่ยวอย่าง ผมเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงไม่ไร
โอ้ แล้วอารมณ์ยังฉุนเฉียวครับ
เออนิสัยผมมันอย่างเงี้ย
เรื่องของเรื่องประเดี๋ยวเนี่ยก็คือ เอฟ ซี เปิ้นฝากถามเข้ามาว่า ลุงชัยเนี่ยประวัติส่วนตัวลุงชัยเนี่ยลุงชัยนี่เป็นคนพื้นที่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดเชียงใหม่
เกิดที่ไหนครับ
เกิดแม่เด็ก
ลุงชัยไปเกิดคนเดียวเลยครับขึ้นรถไปเกิดคนเดียวเลยครับ
น่าจะขึ้นไปได้ได ก็แม่ฮะตองอ่ะ เปิ้นเอาฮาไปเกิดปูน แล้วฮาไปเกิดคนเดียวกะ
อ๋อ
เออ
ลุงชัยไม่ได้เดินทางไปเกิดคนเดียวนะครับเนาะ
ใครไปเกิดคนเดียวได้ ถามคนนะ คนถามนะคุณเกิดมาคุณไปเกิดคนเดียวก็ ถ้าแม่คุณมาเอาป้าคุณไปเกิด คุณถามผิดละ
ลุงชัยเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เชียงใหม่
เกิดที่ไหนครับ
แม่เด็ก
อยู่อำเภออย่างครับ
สารปี
อ๋อเป็นคนสารปีเลยครับ
แม่น
แล้วลุงชัยไม่อยากไปอยู่จังหวัดอื่นไปเกิดจังหวัดอื่นครับลุงชัยยังแบบไปเกิดจังหวัดอื่นไปอยู่จังหวัดอื่นครับ
โอ้ อันก็ต้องไปถามแม่ฮะก่อน คือไปเกิดจังหวัดอื่น ก็แม่ฮะเกิดเชียงใหม่อ่ะ เปิ้ลก็เอาฮะเกิดเชียงใหม่ก็
ลุงชัยบ่มีใจไปเกิดที่จังหวัดอื่นครับ
โอ้มันมีใจ ไปเกิดอย่างจังจังหวัดอื่น คุณต้องไปบอกแม่ผมก่อน แม่ ไปเกิดเจ็บท้องนะไปเกิด ที่อื่นจากจังหวัดอื่น
แต่ปกติแล้วลุงชัยก็อู้เมืองกะครับ
เออ ก็อู้เมืองน่ะก็คนเมืองอ่ะ
คนที่ไหนครับ
ก็คนเชียงใหม่ก็อู้เมืองอ่ะ
อำเภออย่างครับ
สารภีอ่ะ
เกิดจังหวัดไหนครับ
เชียงใหม่
แล้วหน้าตาลุงชัยยังเหมือนคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้ หาเป็นลูกครึ่งพ่อพี่โลกแม่เชียงใหม่
แล้วเปิ้นไปได้กันที่ไหนครับ
ไม่หู ก็ห้ามมาได้เกิดเจ้าหรอกหาไปหูเรื่องได้ไหน
อันแสดงว่าลุงชัยภูมิลำเนาเดิมลุงชัยก็คืออำเภอสารภี
เออ
จังหวัด
เชียงใหม่
อำเภอ
สารภี
จังหวัด
เชียงใหม่
อำเภอ
สารภี อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่
แล้วบ่อยากไปเกิดที่อื่นกะครับ
มายาก
พี่น้องนี่มีกะครับ
ตายไปแล้ว
แล้วลุงชัยล่ะครับไม่ได้จะโตยไป
โอ้มันมาถือข้าวของมันเถอะ
แต่ลุงชัยเป็นคนอำเภอ
สารภี จังหวัดเชียงใหม่
แล้วลุงชัยคิดหรอครับว่าลุงชัยจะอยู่แหมยาวนานมอกใดกี่วันกี่เดือนกี่ชั่วโมงเอา
อันนี้ฮะไปหูได้อย่างไร ว่าให้จะตายเมื่อไร
แต่ภูมิลำเนาเดิมของลุงชัย
เชียงใหม่
อำเภอ
สารภี
และปกติถึงวันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่หน้าวัดเวฬุวัน
อยู่กับใครครับ
อยู่กับไอ้มาเสม
เออจบข่าว
เออ
และยังบอกอู้กันม่วนๆครับ
ผมรำคาญมัน
รำคาญใครครับ
รำคาญไอ้เสมเนี่ย
ภูมิลำเนาเดิมของลุงชัยอยู่ที่ไหนครับแหะแมมละ
เชียงใหม่
จังหวัดละครับ
ก็เชียงใหม่อ่ะ
ภูมิลำเนาเดิมของลุงชัย
เชียงใหม่ อำเภอสารภี
และภูมิลำเนาเดิมอ่าแมมละภูมิลำเนา
โอ้ มาทำซ้ำๆซักๆเกิดเชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่ อำเภอสารภี
แล้วภูมิลำเนาเดิมของลุงชัยฮะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่เว้ยเชียงใหม่เชียงใหม่ น้ำคาญหาแค่กินและตายกับสู่เขาอะ ไปแล้ว
แล้วภูมิลำเนาเดิม
โอ้ หาแค่กินและตายเชียงใหม่เว้ย
แล้วภูมิลำเนาเดิม
โอ้ไปไกล